ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ความถี่ 100.25 MHz จากถนนทองมากตำบลโพธิ์อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ก่อนที่ท่านจะรับฟังรายการต่างๆจากทางสถานีกระผมขอแจ้งรายการกระจายเสียงในภาคบ่ายสำหรับวันนี้ซึ่งมีดังต่อไปนี้ หลังจากแจ้งรายการจบแล้วขอเชิญท่านรับฟังรายการสหกรณ์ก้าวไกล 14:10 น.รายการรู้รักพลังงาน 15:10 น.รายการสปท.ศรีสะเกษเขต1พบประชาชน 16:10 น.รายการเรื่องเล่าข่าวขนส่ง 17:10 น.รายการเพลงจากทางสถานี 18 น.เทียบเวลา 18 น.เคารพธงชาติจบแล้วเชิญท่านรับฟังรายการเดินหน้าประเทศไทย 18:15 น.รายการข่าวเด่นอีสานใต้จบแล้วเชิญท่านรับฟังรายการธกส.เพื่อประชาชน 19 น.ถ่ายทอดข่าว 19:30 น.รายการเพื่อนใจชายแดน 20 น.เทียบเวลา 20 น.จบแล้วเชิญท่านรับฟังการถ่ายทอดข่าว 20:30 น.รายการคลายกังวล 21:10 น.รายการ Song for You 22:10 น.รายการใจถึงใจ 23:10 น.รายการสวทเพื่อนคนนอนดึก 24 น.ปิดสถานี และทุกๆต้นชั่วโมงท่านจะได้รับฟังการถ่ายทอดข่าวต้นชั่วโมง ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการสหกรณ์ก้าวไกลครับ
ข่าวสารครบถ้วน เรื่องราวเกี่ยวกับสหกรณ์เพื่อสร้างเสริมการเป็นอยู่ที่ดีแก่ประชาชน สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ FM 100.25 MHz ขอนำท่านเข้าสู่รายการ สหกรณ์ก้าวไกล ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 13:30 น.ถึง 14 น.สหกรณ์ก้าวไกล เผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษรวมถึงกิจกรรมและข้อมูลข่าวสารของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และความรู้ที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับขบวนการสหกรณ์ดำเนินรายการโดยทีมงานประชาสัมพันธ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ริเริ่มสร้างสรรค์ มุ่งมั่นฟันฝ่า พัฒนาสหกรณ์ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการสหกรณ์ก้าวไกล ประจำวันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2560 พบกันอีกครั้งหวังว่าทุกท่านคงสบายดี ไม่เจ็บไม่จนใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ด้วยความปรารถนาดีจากผม เรวัตก่อวงการ นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ สำหรับเนื้อหาของรายการในวันนี้ จะขอนำเสนอเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับความเป็นมาของสหกรณ์ในประเทศไทย เพื่อเป็นเกร็ดความรู้สำหรับผู้สนใจทั่วไป และเป็นข้อมูลเพื่อการศึกษาสำหรับท่านที่ต้องการทราบข้อมูลรายละเอียดในเชิงลึก สำหรับการดำรงชีพในยุคข้อมูลข่าวสารปัจจุบัน การตัดสินใจในกิจกรรมต่างๆต้องการข้อมูลที่เป็นปัจจุบันเพื่อนำไปคิดวิเคราะห์ และดำเนินการเพื่อให้เกิดผลดี แต่ก็มิอาจละเลยข้อมูลสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ เรื่องราวในอดีตที่มีบันทึกไว้ นำมาปรับใช้ร่วมกับข้อมูลสถานการณ์ปัจจุบันก็จะครบองค์ประกอบ เพื่อใช้ในการกำหนดแนวทางไปสู่เป้าหมายในอนาคตที่ดีได้ รวมทั้งการรับข่าวสารสหกรณ์ก็เช่นกัน และก่อนเข้าสู่เนื้อหารายการ ขอเชิญทุกท่าน พักเพื่อรับฟังเพลงฮิตติดอันดับ สักหนึ่งเพลงเพื่อให้เกิดการผ่อนคลายสบายใจกันก่อนครับ กรณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนั้น หากนับถึงปัจจุบันเป็นเวลา100 ปี 11 เดือนมาแล้ว โดยนับตั้งแต่การจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2459 ที่จังหวัดพิษณุโลก มีชื่อว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกจนถึงปัจจุบัน สหกรณ์แห่งนี้ในปัจจุบันก็ยังดำเนินกิจการรับใช้ประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงคุณประโยชน์ของสหกรณ์ที่มีต่อสังคมได้อย่างชัดเจน หากเอ่ยถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้ว ท่านผู้ฟังคิดถึงอะไร หลายคนคงจะคิดถึงพระพุทธชินราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงาม เป็นที่เคารพนับถือของชาวไทย หากมีโอกาสไปเมืองพิษณุโลก เชื่อว่าแทบทุกคนจะแวะไปนมัสการพระพุทธชินราชกันอย่างแน่นอนครับ การเกิดขึ้นของสหกรณ์ในเมืองไทยนั้น มีเหตุมาจากประชาชนมีปัญหาในการประกอบอาชีพทางการเกษตร ต้องไปกู้ยืมเงินมาลงทุน เมื่อมีรายได้ไม่พอในการชำระหนี้ เพราะจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับแหล่งเงินทุนที่เขาคิดอัตราดอกเบี้ยสูง รัฐบาลจึงได้คิดค้นหาวิธีการเพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยนำระบบสหกรณ์มาใช้เป็นเครื่องมือดำเนินการ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมจึงต้องเลือกใช้วิธีการสหกรณ์มาแก้ไขปัญหา และสหกรณ์จะสามารถแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้อย่างไร ช่วงถัดไปจะมาคุยให้ฟังต่อ ตอนนี้ผมขอพักเพื่อให้ทุกท่านได้รับฟังเพลงให้สบายอารมณ์กันอีกหนึ่งเพลงครับ มาเล่าเรื่องราวในอดีตให้ท่านรับฟังกันต่อ ท่านผู้ฟังอย่าไปคิดว่าเรื่องเก่าๆนั้นเหมาะกับคนสูงวัยเท่านั้นนะครับ เพราะเรื่องราวในประวัติศาสตร์เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนทุกวัย เราควรเรียนรู้เพื่อให้ทราบความเป็นมาเพราะมีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตของเรา มากบ้างน้อยบ้างตามบทบาทการดำรงอยู่ของแต่ละคน สหกรณ์เป็นองค์กรสากลที่มีอยู่และได้รับการยอมรับทั่วโลก มีผู้คนเกี่ยวข้องจำนวนมากทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพ และประเทศไทยของเรานั้น ได้กำหนดให้ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2549 ซึ่งเป็นวันที่มีการจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรก โดยยึดเอาวันที่ 20 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติครับ สหกรณ์แห่งแรก ก็คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ มีบุคคลสำคัญ ที่ผมอยากจะกล่าวถึง นับได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของสหกรณ์ในเมืองไทย คือคณะบุคคลที่ร่วมกันก่อตั้งสหกรณ์จำนวน 16 ท่านนั้นได้แก่ กำนันชุมใจสุขใจ นายเอมปานกู นายบูลเกตน้อย นายสอนสูงนุ่ม นายลี่เย่นำ นายยอดสานุ่ม นายก่างทับพึ่ง นายชิดนาคจิต นายแต้มจันตอง นายบุญดีรักษา นายกลิบดีรักษา นายแปะมีพยุง นายลังมีพยุง นายวิงมีพยุง นายพารานและนายบุญสองท่านสุดท้ายไม่ทราบนามสกุลเนื่องจากสืบหาหลักฐานอ้างอิงไม่พบ มาถึงช่วงนี้ ขอนำเสนอเพลงให้ท่านรับฟัง ซึ่งผมคัดสรรมาจาก เพลงฮิตติดอันดับของรายการวิทยุลูกทุ่งมหานคร มามอบเป็นความสุขเพื่อให้ท่านได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจนจึงอยากได้คนจริงใจ
รายการวิทยุสหกรณ์ก้าวไกล ดำเนินงานโดยทีมงานประชาสัมพันธ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังท่านใด มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์ทุกๆด้าน สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 045 612 746 ทวนอีกครั้งครับหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อสำนักงานสหกรณ์จังหวัด 5 612 746 หรือท่านจะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ หรือทาง Facebook สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้อีกทางหนึ่ง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ สัปดาห์หน้า ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 13:30 น.ถึง 14 น.ผม เรวัตก่อวงการ ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านผู้รับฟัง ที่ติดตามรับฟังรายการ สวัสดีครับ